วันนี้ผมจะมีวิธีแนะนำการตรวจเช็คแบตเตอรี่เสื่อมสภาพมีอยู่ ห้า ขั้นตอนด้วยกันนะครับ สวัสดีครับผมเฉลิมพลแก้วอินตาช่างเทคนิคประจำศูนย์บริการมิตซูแพร่นะครับวันนี้ผมจะมีวิธีแนะนำการตรวจเช็คแบตเตอรี่เสื่อมสภาพมีอยู่ ห้า ขั้นตอนด้วยกันนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับเครื่องยนต์สตาร์ทติดยากนะครับ สังเกตได้ง่ายก็คือ การสตาร์ทก็จะยาวนานขึ้นนะครับและบางทีถึงอาจกับสตาร์ทไม่ติดเลยนะครับแสดงว่าแบตเตอรี่ของคุณเริ่มเสื่อมสภาพนะครับ ข้อที่สองนะครับ ไฟหน้าสว่างน้อยลงนะครับสังเกตได้ง่าย โดยการเปิดไฟหน้าในตอนเวลากลางคืนนะครับโดยไม่ต้องสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ ให้ดูว่า ไฟหน้าของเรา สว่างน้อยลงหรือไม่นะครับ ข้อที่สามนะครับ การทำงานของกระจกไฟฟ้านะครับการทำงานของกระจกไฟฟ้า ก็จะทำงานช้าลงนะครับ เวลาขึ้นและทั้งลงนะครับบางครั้งถึงกับ มีอาการสะดุดนะครับ ข้อที่สี่นะครับ การทำงานของระบบ ไฟภายในตัวรถนะครับ เช่นหน้าปัด ไฟเก๋ง หรือเครื่องเสียงนะครับการทำงานก็จะ น้อยลงไปนะครับการทำงานก็จะไม่เต็มที่นะครับ ข้อที่ห้านะครับ อายุการใช้งานของแบตเตอรี่นะครับ สำหรับอายุการใช้งานของแบตเตอรี่นะครับก็จะอยู่ที่ หนึ่งปีครึ่งถึงสองปีนะครับสำหรับ แบตของลูกค้านะครับ ไม่รู้ว่าเปลี่ยนมาจากตอนไหนนะครับเราสามารถดูได้ที่แบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ก็จะมีสติกเกอร์นะครับ บอกเดือนและปีนะครับเราสามารถดูจากตรงนี้ได้เลยครับผม ครับนี่ก็เป็นวิธีการตรวจเช็คแบตเตอรี่ที่เริ่มเสื่อมสภาพนะครับสำหรับรถลูกค้าที่มีอาการดังกล่าวนะครับ สามารถนำรถของลูกค้าเข้ามาเช็คที่ศูนย์บริการแพร่ยนต์การมิตซูได้นะครับโดยเราจะมีเครื่องมือพิเศษนะครับ เอ็ม ดี เอ็กซ์ พี สามร้อย นะครับตรวจเช็คให้กับรถลูกค้านะครับ เราจะใช้เครื่องตัวนี้นะครับวัดค่าของแบตเตอรี่นะครับแล้วก็จะพิมพ์ผลของแบตเตอรี่ออกมาให้ลูกค้าดูได้นะครับว่าแบตของลูกค้า เสื่อมสภาพ แล้วหรือว่าต้องการใช้ต่อครับ ครับสำหรับที่ลูกค้าต้องการเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับทางศูนย์บริการมิตซูแพร่นะครับเรามีแบตเตอรี่รองรับสำหรับรถยนต์ลูกค้าทุกรุ่นนะครับและรับส่วนลด สามร้อย บาทต่อหนึ่งลูกนะครับยืดอายุการใช้งาน สิบสอง เดือนเป็น สิบห้า เดือน ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ กันยายน หกสี่ ศูนย์บริการมิตซูแพร่ เราดูแลคุณแค่ขับ